นี้ อี พี แรกนะ เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอด เอ่อ ซีซั่นสาม อ่ะ มา ตัดไม้ก่อน เกิดป่าไม้ส้มอีกแล้วนะ อืม ซีซั่นสองก็เกิดป่าไม้ส้มเหมือนกัน เอ้า ยังตัดไม่ได้เลย
Three.
นี่โอ๊ย นี่ กว่าจะได้สักทีนะ อ่ะ ได้แปดอันเลย โอ้ย น้องวัว อ๋อ ไม่ต้องฆ่าน้องวัวก็ได้ เพราะว่าเป็นโหมดง่าย ไม่หิวหรอก เออ ไม่งั้นมันจะเป็นเอาชีวิตรอดไหม แต่ไม่ดีกว่า ไป ขุดต่อ อืมๆ เดี๋ยวทำโต๊ะคราฟมาก่อน โต๊ะคราฟ คราฟสติ๊กหน่อย อืม คราฟไม้หมดก่อน เอาวันนี้มาขุดหินก่อน เออ อันนี้ไม่ต้องหรอก เออ ที่ขุดหินนี่ เอา เอา ไป เจอถ่านตั้งแต่ อี พี แรกเลย
อืม เหยียบไหม
โอ้โอ้โอ้ ค่ะ ตกมาแล้ว เอา เป็นถ้ำน้ำเหรอ ตรงนั้นก็ไม่ได้เนี่ย อืม เอาถ่านก่อน โอ้ยรีบ อืม ไป หินเอามาเท่านี้ก่อน ตัดอันนี้ ค้างไว้นะ เออ อาจจะวางโครงสร้างไว้ก่อน แกะไปไหนหมดวะ แกะ สร้างตรงนี้ดีกว่า บ้านเนี่ย เอา เอ่อ ต้นอ่อนเอามาปลูกก่อน เอ่อ เอาบ้านแบบไหนดี หนึ่ง สอง อืม อืม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ต้องเป็นสาม หนึ่ง สอง สาม เอ้า หมดแล้ว ตัดมาใหม่เลย อ๋อ อันนี้ไม้โอ๊ค อันนี้ โอ้โอ้ ต้นเอ่ย เอาไปปลูกใกล้ๆ อืม ปลูกที่อุดมสมบูรณ์ หนึ่ง เอ้า อืม น้องหมู อ่ะ ขาดอีกบล็อกหนึ่ง อ่ะ อีกสามบล็อก อืม กี่นาทีแปด โอ้ย ใกล้มืดแล้วอะ เดี๋ยวไปวางอันนี้ก่อน วางโครงไว้ก่อน อันนี้ปลูกหน้าบ้านเลย ปลูกใน ตามนะ ทุบหาอันนี้ก่อน โอ้ โชคดีนะที่เป็นโหมดง่ายเนี่ย อืม เอาไม้โอ๊ก ก็ต้องเอาเป็นไม้ส้มแล้วแหละพื้น อืม เอ้า วางผิดแล้ว อืม อืม ได้ต้นอ่อนมาแล้ว เดี๋ยวปักท็อตก่อน อืม หลังคา เดี๋ยวที่พื้นก่อน พื้น โอ้ เหลืออีกอันหนึ่ง ปอกเปลือกดีไหม ปอกเปลือกก็ได้ อืม ของเอามาไว้ในบ้านก่อน ไว้ตรงไหน ตรงนี้ อืม โต๊ะคราฟด้วย ประตู อืม ไม้ส้มนี่แหละ อ่ะ อี พี หนึ่งก็เท่านี้ก่อนนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยมันเช้าก่อนดีกว่า แล้วค่อยปิด เอ่อ หาแกะหน่อย ไม่มีแกะเลยเหรอ แกะ อืม ไม่มี ต้นอ่อน ปลูก เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ หาต้นอ่อนไปก่อน ไม่ดอกอะไรเลย หนึ่งสองสามสี่
อี เดี๋ยว
ฮะ
กินนมไหมเออกินขนมปังไหม เดี๋ยวไม่จอง
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อืม ใกล้เช้าแล้ว เอาอีลา อ่ะ ไปแล้วนะ คลิปยาว